ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคยเนี่ย บรรยากาศของชีวิต ก็เป็นไปด้วยดี ในทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรารู้จัก ในการดำเนินตนปฏิบัติตัว ไปในทิศทางที่ดีงาม ในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่จะต้อง ผ่านสิ่งนั้นสิ่งนี้ปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ย่อมจะมี แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของ การดำเนินชีวิตเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้จักในการ ดำเนินการให้เป็นไปด้วยดีมันก็จะดี อย่างมีเรื่องหนึ่งที่ผู้เป็นปราชญ์บัณฑิต ท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง การรู้จักในการดำรงตนปฏิบัติตัวแล้วรู้จัก ในการที่จะสร้างงานต่างๆให้ มีความ เรียบร้อยให้มีความดีงาม สิ่งสำคัญก็คือว่า ทำอย่างไร เราจะคิดงานเป็น เข็นงานได้ ใช้คนให้เหมาะ แล้วรู้จักบ่มเพาะ ผู้ที่จะดำเนินรอยตามเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ในการทำงานในแต่ละวัน ทุกวันมันก็ต้องใช้ความคิดคิดงานให้มันเป็น ถ้าคิดงานเป็นแล้วเนี่ย มันก็ จะสามารถที่จะนำพาชีวิตของเราเนี่ยให้ก้าวไปได้ ถ้าคิดงานไม่เป็นไม่รู้จักในการที่จะคิดในเรื่องการเรื่องงานไม่คิดในการที่จะทำการทำงาน ชีวิตมันก็ ผ่านไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องคิดงานให้เป็น เข็นงานให้ได้ก็คือต้องทำงาน รู้จักในการทำงาน งานเนี่ยมันก็มีทั้งงานหนักงานเบางานยากงานง่าย ก็แล้วแต่ว่ามันจะมี วิถีของงานที่มันเป็นไปอย่างไร เข็นงานให้มันได้ต้องเข็นไปเรื่อยๆยากเหน็ดเหนื่อยบ้างมันก็จะต้อง ทน เรียกว่าชีวิตเนี่ยมันต้องอยู่กับความอดความทนเหมือนกันนะเข็นงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งงานที่ง่ายอย่างที่บอกกันแล้วนะมันมีทั้งงานที่ยากอย่างเงี้ย เจองานง่ายก็อย่าชะล่าใจเจองานยากก็อย่าท้อใจเข็นไปให้มันได้ ใช้คนให้เหมาะเนี่ยก็คือการรู้จักในการทำงานทำการกับ คนกับสังคม นะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงในโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องรู้จักในการทำงาน กับคนมีเพื่อนร่วมงานมีทีมงาน ถ้าหน่วยงานไหนมีเพื่อนร่วมงานมีทีมงานดี งานมันก็ก้าวไปข้างหน้าได้ดียิ่งผู้ที่เป็นเจ้าของงาน ใช้คนให้เหมาะกับงานอย่างนั้นก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะผลักงานให้มีความเข้มข้นก้าวหน้าไปได้ แล้วก็ บ่มเพาะผู้ที่ จะมาสืบสานเจตนารมณ์รู้จักในการบ่มเพาะรู้จักในการสร้างทีมงาน ไม่มีงานอะไรที่ มันง่ายนะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยพวกเราก็ต้องทำงานที่มันยากๆกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้มันสมองใช้สติปัญญาโดยเฉพาะยิ่งในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรารู้จักในการที่จะดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่า เราสามารถที่จะเอาตัวตนของเราให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นทางเหตุการณ์บ้านเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรารู้จักในการคิดนะ คิดกลั่นกรองในเรื่องของการของงานแล้วก็รู้จักในการดำเนินงาน ชีวิตของเราก็ ยังมีความหวังในการที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะความสุขของชีวิตมันก็อยู่ที่การคิดเป็นเนี่ยละญาติโยมสาธุชนถ้าเราคิดไม่เป็นมันก็เป็นทุกข์ทุกคนมันมีความคิดกันทั้งนั้น แต่ว่าต้องคิดให้เป็นคิดให้ถูกมันจึงจะสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้และก็อยู่กับโลกได้อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทินขอเจริญพร